ท่ามกลางกระดูกวิญญาณทั้งหมดของถังซาน กระดูกขาขวาของจักรพรรดิเงินคามเป็นเพียงชิ้นเดียวที่ไม่มีความสามารถในการโจมตี แต่ถึงอย่างไร มันก็อยู่ในระดับแสนปี ทักษะการบินสำหรับวิญญาจารย์โดยทั่วไปแล้ว นับว่าสำคัญมาก แต่การบำเพ็ญเพียรของถังซานในตอนนี้ แม้ไม่ต้องใช้ทักษะกระดูกวิญญาณ อาศัยเพียงการประสานพลังวิญญาณ เขาก็สามารถบินขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นการบินจึงไม่ได้เป็นทักษะที่ล้ำค่านัก ของกระดูกขาขวาของจักรพรรดิเงินคาม สิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดควรจะเป็นทักษะ ไฟป่าเผาอย่างไรก็ไม่สิ้นสุดลมวสันต์ย่อมพัดผ่านมาอีกครั้ง แม้ร่างกายแหลกสลายก็สามารถฟื้นฟูได้ ยังไม่สามารถพูดได้อีกหรือว่าทักษะนี้ทรงพลังเพียงใด ตราบใดที่ถังซานยังมีลมหายใจอยู่ แม้เพียงน้อยนิด เขาไม่มีทางที่จะตาย เพียงแต่ความเร็วในการฟื้นตัวนั้น ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการบาดเจ็บ ดังเช่นตอนนี้ เมื่อเส้นลมปราณของถังซานแตกสลายในระหว่างการต่อสู้ พลังงานจากกระดูกขาขวาของจักรพรรดิเงินคามเข้าแทรกซึมทันที สมานเส้นลมปราณที่ฉีกขาด ป้องกันไม่ให้เลือดไหลมากเกินไป ถังซานใช้เวลาถึงแปดชั่วยามเต็มๆ จึงฟื้นฟูเส้นลมปราณได้อย่างสมบูรณ์ ดังที่เขาคาดการไว้ พลังวิญญาณของเขาฟื้นกลับมาแล้ว เวลานั้นเร็วกว่าที่เขาคาดไว้หลายชั่วยาม ถังซานรู้ดีว่าเขามีโอกาสมากขึ้นที่จะรอดจากการไล่ล่าของเชียนเล่นเสี่ยว นี่ทำให้ก่อนหน้านี้เขาสงบจิตและจมดิ่งสู่ห้วงแห่งการเข้าฌาน ถังซานทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง กำหนดทิศทางอย่างชัดเจน เร่งความเร็วอย่างเต็มที่ ทิ้งเงาลวงตาเป็นสายขนาดมุ่งไปยังชายฝั่ง พลังจากพลังวิญญาณฟื้นกลับมา ความเร็วในการบินของถังซานก็เพิ่มขึ้น เพื่อเร่งความเร็วให้ได้เต็มที่ เขาจึงบินขึ้นสูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งกิโลเมตร ทุกๆหกชั่วยาม ถังซานจะหยุดพักสักครู่ เนื่องจากในสภาวะการเร่งความเร็วสูงสุด ไม่เพียงแต่เผาผลาญพลังวิญญาณ แต่พลังจิตของเขาก็ลดลงด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าหากถังซานต้องการ เขาสามารถรักษาความเร็วและบินต่อเนื่องได้ถึงสามวันโดยไม่หยุดพัก แต่ถังซานรู้ดีว่าหากทำเช่นนั้น เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะรักษาความแข็งแกร่งให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดและหากเชียนเล่นเสี่ยวไล่ตามมาทันการเผชิญหน้ากันยิ่งอันตรายมากขึ้นดังนั้นทุกๆหกชั่วยามเขาต้องหยุดพักสักครู่จึงจะสามารถรักษาสภาพร่างกายให้อยู่ในสภาวะสมบูรณ์ที่สุดพร้อมที่จะตอบสนองได้ทุกเมื่อหลังจากการบินมานานกว่าสองวัน เวลาที่ตกลงระหว่างถังซานกับเชียนเล่นเสี่ยวก็ใกล้จะมาถึงแล้วภายใต้การเร่งความเร็วอย่างเต็มที่ของถังซาน ระยะทางไปยังชายฝั่งก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆขณะที่อยู่กลางอากาศเขาเริ่มได้กลิ่นของมหาสมุทรแล้ว ทุกวินาทีที่ผ่านไป ร่างกายของถังซานก็ยิ่งตกอยู่ในสภาวะตึงเครียด มือขวากำตีศูนย์เทพสมุทรเอาไว้แน่นรักษาความเร็วในการบินให้อยู่ในสภาวะสูงสุดวันนี้อากาศปลอดโปร่งเป็นพิเศษทัศนวิสัยในอากาศดีมากไม่มีหมอกควันแม้แต่น้อยยิ่งไปกว่านั้นเนตรปีศาจสีม่วงของถังซานยังมองเห็นได้ไกลผ่านไปสองชั่วยามเขามองเห็นมหาสมุทรอยู่ไกลๆนั้นแล้วและสัมผัสได้ถึงไอน้ำขนาดมหึมาถังซานกล่าวขึ้น เร็วอีกเร็วอีกหน่อย เชียนเล่นเสี่ยวรอให้ข้ากลายเป็นเทพสมุทรก่อนเถิดข้าจะให้เจ้าได้ชดใช้กับความอัปยศของข้าในวันนี้ แต่ว่าถังซานดีใจตอนนี้ออกจะเร็วไปหน่อย ไม่นานนักในขณะที่เขาอยู่ไม่ไกลจากมหาสมุทรทันใดนั้น ถังซานรู้สึกว่าร่างกายของเขาแน่นตึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตวิญญาณที่ทำให้เกิดความรู้สึกสั่นสะท้านเขาหันศีรษะ กลับไปมองด้านหลังทันใดนั้นก็จมลงสู่ก้นบึ้งของหัวใจ ไม่รู้ว่าไกลออกไปแค่ไหน จุดสีทองเล็กๆกำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วในพริบตาจุดสีทองนั้นใหญ่ขึ้นเป็นสองเท่าจินตนาการได้เลยว่าความเร็วของมันน่ากลัวขนาดไหน นอกจากเชียนเล่นเสี่ยวจะยังมีใครที่รวดเร็วได้เท่านี้ ถังซานแอบถอนหายใจอยู่ข้างใน สิ่งที่เขากังวลที่สุดก็เกิดขึ้นแล้วถังซานสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นของจุดแสงที่ใกล้เข้ามาอย่างต่อเนื่องครั้งนี้เชียนเล่นเสี่ยวมุ่งมั่นที่จะทำลายเขา ให้สิ้นซากเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้ประโยชน์จากความสับสนที่เชียนเล่นเสี่ยวมีต่อเขา ยิ่งไปกว่านั้นเชียนเล่นเสี่ยวในตอนนี้แข็งแกร่งกว่าครั้งก่อนอย่างเห็นได้ชัดดูเหมือนว่าสิ่งที่ถังซานต้องเผชิญคือเทพทูตสวรรค์ที่สวมชุดเกราะทูตสวรรค์เต็มรูปแบบเหลือเวลาอีกเพียงครึ่งชั่วยามเมื่อเห็นว่ากำลังจะถึงจุดหมายเขากำลังจะรอดพ้นวิกฤตแต่กลับถูกอีกฝ่ายไล่ตามมาทันความรู้สึกเช่นนี้ไม่ดีอย่างแน่นอนร่างของเชียนเล่นเสี่ยวปรากฏอยู่ในระยะสายตาแล้วอีกไม่กี่นาทีถังซานต้องถูกนางไล่ตามทันอย่างแน่นอน ถังซานกล่าวขึ้นควรทำอย่างไรดี แสงเย็นวาบในดวงตาของถังซานใช้ใบมีดหลักของตีศูนย์เทพสมุทรตบลงไปบนหน้าผากของเขา ใช้สัมผัสเย็นๆบนใบมีดเพื่อสงบสติอารมณ์ตอนนี้ด้านล่างของถังซานเป็นเนินเขากว้างใหญ่ หลังจากผ่านเนินเขานี้และภูเขาอีกสองลูกก็จะถึงชายฝั่ง ในขณะที่ถังซานล่อนลงก็ชูตีศูนย์เทพสมุทรไปพร้อมกันราวกับจะทักทายเชียนเล่นเสี่ยวแสงจากตีศูนย์เทพสมุทรหลั่งไหลเข้าสู่หัวใจแห่งเทพสมุทรแสงสีทองอแลงก้าพุ่งออกมาจากตีศูนย์ขึ้นสู่ท้องฟ้าขณะเดียวกันถังซานก็พุ่งลงไปที่เนินเขาด้านล่างอย่างรวดเร็วขาแมงมุมแปดหอกกางออกมาจากด้านหลังเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าเชียนเล่นเสี่ยวมองเห็นแสงที่เปล่งออกจากตีศูนย์เทพสมุทรมุมปากของเธอเผยให้เห็นรอยยิ้มเย็นเยือกเร่งความเร็วอีกครั้งปีกทั้งหกบนแผ่นหลังกางออกพร้อมกัน คู่ต่อมาแสงสีทองของเทพทูตสวรรค์ราวกับแหวกทะลุฟ้าอึดใจเดียวเชียนเล่นเสี่ยวก็มาถึงด้านบนศีรษะของถังซานแล้วแสงสีทองพุ่งพ่านแผ่ซ่านลงสู่พื้นดินราวกับแสงอาทิตย์สาดส่องพื้นปฐพีไม่ว่าถังซานจะเร็วแค่ไหน ก็ไม่มีทางเร็วไปกว่าแสงสว่างแสงทองอแลงก้าปกคลุมไปทั่วห้วงอากาศในพริบตาแสงทองผันผวนนั่นคือเขตแดนทูตสวรรค์เชียนเล่นเสี่ยวดูแตกต่างไปจากตอนที่เผชิญหน้ากับถังซานครั้งที่แล้วอย่างสิ้นเชิงเธอไม่ได้สวมชุดชาววังที่ดูสูงศักดิ์สง่างามแต่แทนที่ด้วยชุดเกราะที่ประกอบขึ้นจากกระดูกวิญญาณหกชิ้นที่วิวัฒนาการถึงระดับสูงสุดชุดเกราะทูตสวรรค์เกราะศักดิ์สิทธิ์ทูตสวรรค์ชุดเกราะสีทองพร่างพราว ราวกับสร้างขึ้นตามสัดส่วนของเชียนเล่นเสี่ยวเกาะหน้าอกยกขึ้นเกาะเอวคอดและเรียวกระโปรงสีทองยาวหนึ่งชือครึ่งเกาะไหล่กลมกลึงและเกาะส่วนอื่นๆห่อหุ้มร่างกายของเธอไว้ภายใน ในขณะเดียวกัน บนหน้าผากของเชียนเล่นเสี่ยวยังมีวงแหวนตรงกลางวงแหวนมีอัญมณีรูปทูตสวรรค์เล็กๆส่องประกาย และลอกขึ้นทีละวงกระจายออกมาจากวงแหวนราวกับมงกุฎเจ้าหญิงประดับอยู่บนศีรษะ ลวดลายขนนกกระจายไปทุกส่วนของชุดเกราะปีกทั้งหกที่ด้านหลังเปลี่ยนเป็นสีทองสุกใส และโปร่งใสอย่างสมบูรณ์ท่ามกลางการกระเพื่อมอย่างนุ่มนวลและลอกคลื่นสีทองกระจายออกไปอย่างต่อเนื่องโดยมีเชียนเล่นเสี่ยวเป็นศูนย์กลางและลอกคลื่นสีทองขนาดมหึมาแผ่ปกคลุมทั่วทุกส่วน บนร่างกายของเชียนเล่นเสี่ยวอย่างเงียบๆไม่ต้องสงสัยเลยว่าเชียนเล่นเสี่ยวในรูปลักษณ์เช่นนี้คือเทพทูตสวรรค์ที่แท้จริงเชียนเล่นเสี่ยวหัวเราะอย่างเยือกเย็น เชียนเล่นเสี่ยวกล่าวขึ้น ถังซานเกือบจะหนีพ้นอยู่แล้วแต่กลับถูกตามทันเป็นไงบ้างล่ะผิดหวังมากใช่หรือเปล่า ถังซานกล่าวขึ้นที่จริงก็ไม่สบายใจนักหรอกเชียนเล่นเสี่ยวเจ้าสวมชุดเกราะแบบนี้ดูมีสง่าราศีดีนะนี่คืออาวุธของเทพทูตสวรรค์ที่เจ้าได้ครอบครองใช่ไหม เชียนเล่นเสี่ยวตอบกลับถูกต้องนี่คือชุดเกราะของเทพทูตสวรรค์ด้วยความสามารถของเจ้าน่าจะสัมผัสได้ตอนนี้เจ้ากับข้าห่างชั้นกันมากแค่ไหน ต่อให้เจ้าทุ่มสุดกำลังอีกครั้งก็ไม่อาจต่อกรกับข้าได้ตอนนี้ใกล้จุดหมายเข้าไปทุกทีน่าเสียดายที่เจ้าไม่มีโอกาสแล้วในเมื่อเจ้าเป็นถึงผู้สืบทอดเทพสมุทรข้าจะปล่อยให้เจ้าไปถึงมหาสมุทรได้ยังไง ตายซะเถอะ ไม่พูดมากความกับถังซานอีกต่อไปเพราะเชียนเล่นเสี่ยวกลัวว่าจะสั่นคลอนเจตนารมณ์ในการสังหารของเธอกระบี่ทูตสวรรค์ในมือถูกยกขึ้นช้าๆปีกผู้พิทักษ์สองข้างแผ่ออกเกิดลำแสงมากมายตัดผ่านเมฆหมอกทันใดนั้นก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าแสงสีทองพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วและควบแน่นอยู่บนกระบี่ทูตสวรรค์เหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นแล้วนอกจากตำแหน่งที่เชียนเล่นเสี่ยวอยู่แสงสว่างโดยรอบก็มืดดับลงแสงจากดวงอาทิตย์สาดส่องลงไปบนกระบี่ทูตสวรรค์เท่านั้นพลังงานอันน่ากลัว ของดวงอาทิตย์พุ่งสูงขึ้นทันทีร่างของเชียนเล่นเสี่ยวถูกปกคลุมไปด้วยชั้นสีทองสุกใสจินตนาการได้ทันทีว่าการโจมตีด้วยสายฟ้าของทูตสวรรค์การโจมตีด้วยพลังสนับสนุนจากดวงอาทิตย์จะน่ากลัวเพียงใด แน่นอนว่าถังซานไม่รอความตาย เขาเข้าใจดีว่าเขาไม่สามารถรับการโจมตีนี้ได้อย่างแน่นอน แสงสีดำพุ่งออกมา ค้อนห้าวเทียนปรากฏขึ้นที่มือซ้ายของเขาแล้ว วงแหวนวิญญาณทั้งแปดวงฟื้นฟูเรียบร้อยแล้ว วงแหวนวิญญาณวงแรกก็สว่างขึ้น พร้อมกับกระบี่ทูตสวรรค์ที่เชียนเล่นเสี่ยวยกขึ้น ในขณะเดียวกัน แสงสีทองพร่างพราวก็เปล่งออกจากตีศูนย์เทพสมุทรในมือขวาของถังซานและลอกคลื่นจากตีศูนย์เทพสมุทรกระจายออกไปในทันที ไม่นานก็เห็นว่าเขตแดนทูตสวรรค์ถูกแหวกออก ในตอนนี้ขอนห้าวเทียนของถังซานก็ถูกเบี่ยงออกไป ไม่ใช่พุ่งไปทางเชียนเล่นเสี่ยวที่อยู่บนฟ้า แต่ทุบลงไปบนพื้นดิน ใต้ฝ่าเท้าของถังซาน เมื่อทักษะวิญญาณแรกถูกปลดปล่อยออกมา ขอนห้าวเทียนสีดำก็ทุบลงไปบนพื้นอย่างเงียบๆ ทันใดนั้น ร่างของถังซานก็หายไปในพริบตา หายวับไปในทันทีที่พลังของกระบี่ทูตสวรรค์ฟาดฟันลงมา คมกระบี่สีทองบริสุทธิ์ราวกับไถเปิดพื้นปฐพีเสี้ยววินาทีที่แสงสีทองปะทะกับพื้น ไม่มีเสียงใดๆ ทั่วทั้งพื้นดินเกิดหลุมขนาดมหึมา เศษทรายและหินนับไม่ถ้วน แตกสลายภายใต้พลังแห่งดวงอาทิตย์ การโจมตีนี้เป็นการโจมตีจากเทพที่แท้จริง มีชื่อเรียกว่ากระบี่อาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือความสามารถเฉพาะของเทพทูตสวรรค์ ทรงอานุภาพเกินกว่าจะจินตนาการได้ ทันทีที่กระบี่อาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์หล่นลงบนพื้น ใบหน้าของเชียนเล่นเสี่ยว เผยให้เห็นสีหน้าเศร้าหมอง ความคิดของเธอ คือถังซานไม่มีทางรอดพ้นไปจากการโจมตีนี้ได้ ท้ายที่สุดนี้ก็คือชายผู้เดียวที่เธอเคยชอบ หากผลคือเขาต้องมาตายด้วยน้ำมือของเธอ ความขมขื่นนั้นคงกัดกินหัวใจของเธอไปตลอดกาล เธอรู้ดีว่าการคาดการณ์ของเธอแม่นยำมาก ถังซานเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของเธอตั้งนานแล้ว และเธอไม่มีทางให้ใครรู้เรื่องนี้อย่างแน่นอน ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในคลิปนี้ โปรดเขียนลงในช่องความคิดเห็น และลาก่อน เจอกัน อี พี หน้าครับ ไม่ต้องระลึกถึง Tang Gui